เป็นเหยื่อไอ้นั่นเนาะครับเนาะตับหมู ซุ่มที่บ่มีเหยื่ออุ๊ย หลังนี้เป็นยังไงพี่น้องอู้หัวจุ่มนะครับ หัวจุ่มเลยหัวจุ่มเลยน้อง หลังนี้ เหยื่อปลาครับผมหลังนี้เป็นเหยื่อปลาครับผม มาลุ้นกันครับมันจะเป็นปลาโอ้ตัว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 โอ้ โอ้ตัวอุ้ยเฮ้ยตัวตัว คลิปนี้ผมพามาใส่เบ็ดเหยื่อปลาเนาะพี่น้องผมใส่ไปฟังกันเห็นบ่ปลาดินอยู่ครับ เหยื่อปลาแล้วก็ใส่ไปตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ในปลานี่ดงสิแหละพี่น้อง มันจะมีน้ำขังน้ำมันอยู่พี่น้องมันบ่เบ็ดเนาะ มันใส่ไว้ เบ็ดเหยื่อปลาครับผม นี่ครับ ปลาห้องฮอกแบกฮอกแบกนี่พี่น้องเดี๋ยวก็มาลุ้นน้ำกันครับผมว่าสิมีแนวกินให้เฮาบ่ในหมายเป็นปลาเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ น้ำเกาะน้ำเขา เป็นปลาน้ำจืดเนาะพี่น้อง ครับใส่น้ำแองน้ำลักษณะนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็มาลุ้นน้ำกันครับผมว่าสิมีแนวกินให้เฮาบ่มื้อแลงครับจังมายามน้ำกันพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ บัดนี้เฮาก็สิได้พามายามเนาะพี่น้องเนาะ เป็น เหยื่อปลาเนาะพี่น้องที่ผมมาใส่ไว้พี่น้อง เหยื่อปลาครับ เบ็ดเหยื่อปลาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้น้ำขึ้นตัวนี้พี่น้อง นี่ครับ หลังหนึ่งเบ็ดเฮา โอ้ บ่ เหยื่อยังอยู่แต่ว่าเหยื่อตาย บัดนี้ผมสิเปลี่ยนเป็นเหยื่อตับหมูนะพี่น้องใส่ไว้พี่น้องครับ ปลายังอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าห้อยตอดนี่ เป็นท้องเป็นนั่นเนาะตอดกินเบิดเลยครับผมบัดนี้ผมเปลี่ยนเป็นเหยื่อ ตับหมูครับผม หลังนี้ครับ เอาไปรุ่นหลังต่อไปน้ำกันครับ ไปพี่น้องรุ่นน้ำกันครับ ครับ พี่น้องนี่ก็เป็นอีกหลังนึงเนาะ ที่ผมใส่เหยื่อปลาไว้พี่น้อง ทางคือส่งนั่นพี่น้อง น้องเอ้ยเห็นไหมครับ โอ้เหยื่อหายครับผม ขออนุญาตใส่ตับหมูไหมครับผมเพราะว่าเหยื่อปลาห้องเบิดแล้วได้พี่น้อง ใส่เหยื่อปลา เดี๋ยวผมจะใส่เปลี่ยนเป็นเหยื่อตับหมูไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องก็ได้เปลี่ยนเป็นเหยื่อตับหมูไว้แล้วครับ ใส่ลงไปครับน้ำคุณครับฝนตกพี่น้องเอ้ย รุ่นหลังอื่นต่อไปครับผม น้ำกันครับ มาที่นี่ อีกบ่ พี่น้องเหยื่อปลาผมใส่เหยื่อปลาไว้แต่ว่าช่วงนี้เฮา มาเฮาก็มาใส่เหยื่อตับหมูเนาะเปลี่ยนเป็นเหยื่อตับหมูพี่น้อง เนี่ยครับรุ่นน้ำกันครับ รุ่นน้ำกันครับ หลังหนึ่งผมใส่ไว้นี่นะพี่น้อง นี่ครับผมใส่ไว้นี่เอ้า คุณเบ็ดเฮาพี่น้องเอ้ยผมมีหยังกินคือเก่า มันเหยื่อร้อนอีกบ่นี่พี่น้องเอ้ยน้ำขึ้นครับผม ฝนตกน้ำขึ้นรถครับ โอ้เหยื่อหาย ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเหยื่อตับหมูเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนเป็นเหยื่อตับหมูครับ นะครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันอีกครับ ผมใส่เป็นเหยื่อไอ้นั่นเนาะครับเนาะตับหมู ซุ่มที่บ่มีเหยื่ออุ๊ย หลังนี้เป็นยังไงพี่น้อง โอ้ หัวจุ่มนะครับ หัวจุ่มเลย หัวจุ่มเลยพี่น้อง หลังนี้เหยื่อปลาครับผม หลังนี้เป็นเหยื่อปลาครับผม มาลุ้นกันครับ ว่าจะเป็นปลา โอ้ โต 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 โอ้ โอ้ โต อุ้ย เฮ้ย โต โต โอ้ เฮ้ย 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 โอ้ บักใหญ่เลยวะพี่น้อง บักใหญ่เลยครับ โอ้ นี่ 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 บักใหญ่เลยพี่น้อง โต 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 นี่ครับ เจอแล้วครับ ถุงใส่พี่น้อง สุดยอดครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับพี่น้อง อุ้ย เบิ่งพุ่น
แขนแขนเนาะ
พี่น้อง โอ้ เบิ่ง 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 พูดน่ะ ใหญ่กว่าแขนอีกครับพี่น้อง โอ้ มาแล้วครับผม ครับพี่น้อง หลังที่ถืกไปหม่องหนึ่งเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ หมานแล้วครับผม ผมก็ใส่เป็นเหยื่อตับหมูไว้พี่น้องนี่เห็นบ่ นั่นๆ ครับ เอาไปลุ้นนำกันหลังต่อไปครับผม ว่าสิมีปลาหยังกินเฮาอีกบ่พี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับผม ไปพี่น้อง เฮาไปลุ้นนำกัน เหลืออีกสองหลังครับผม เหลือบ่หลายครับผม ใส่เบ็ดในป่า เหยื่อปลาพี่น้อง สองสามหลังนะครับ นี่ครับพี่น้อง ได้มาแต้มหนึ่ง โอ้ย คุ้มค่าครับผม แต่ละแต้มหนึ่งมันน้อยครับผม แต้มบักใหญ่เลย นี่เป็นเหยื่อปลาเนาะ เหยื่อกันครับ โอ้ เหยื่อหลอนครับผม หลังนี้ ลุ้นนำกันอีกครับพี่น้อง เป็นหลังสุดท้ายเนาะ ที่ผมใส่ไว้ครับ เหยื่อปลา ช่วงที่ว่าเหยื่อปลาบ่มี ผมก็จะใส่เป็นเหยื่อตับหมูครับผม นี่เนาะ เบ็ดเนาะพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายครับผม
ตึงแค่คุณ
ไหน โอ้ ปลายังอยู่ครับผม หลังนี้ หลังสุดท้ายครับผม ได้แต้มเดียวถือว่าโอเคแล้วผม แต้มยังพี่น้อง มื้ออื่นเช้ามาลุ้นนำกันครับผม ว่าสิมีลุ้นอีกบ่พี่น้อง แล้วค่ำคืนนี้ กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับผม ไปแล้วครับ ไปลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับ สวัสดีท่านผู้ชมยามมื้อเช้านะครับผม นี่เลย ได้มายามเบ็ดอีกรอบนึงครับผม ยามเช้าครับผม ครับ บรรยากาศยามเช้า มาพี่น้องมาลุ้นนำกันครับผม ว่าสิมีหยังกินให้เฮาบ่พี่น้อง หลังนี้ผมเปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อตับหมูไปพี่น้อง ขึ้นเหยื่อหลอนเนาะครับเนาะ ที่แรกผมใส่เหยื่อปลาครับผม นี่เป็นเหยื่อตับหมูพี่น้อง ครับ โอ้ เบ็ดเฮาพี่น้อง ครับ มีหยังกินบ่ โอ้ นั่นครับผม เหยื่อหายครับ สภาพเบ็ดเฮาครับ เหยื่อหายครับผม ไปลุ้นนำกันหลังต่อไป เบ็ดหน่อยครับพี่น้องแถวนี้บ่ได้ใส่ครับผม ไปพูนไปพูนลุ้นนำกันครับ ครับหลังนึงครับผมเห็นบ่ โอ้มีอาการครับผมมีอาการหลังนั้นครับผม เหยื่อปลาครับผม อยู่ฝั่งนั้นครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับผม ครับ มา ส่งติงตีนี่โอ้ติงอีหลีครับพี่น้องนี่นี่ลุ้นนำกันครับผมโอ้เบ็ดเขานี่ผมนี่ ปลายังพี่น้องมาลุ้นนำกันพุ่นพุ่นพุ่น ไปแล้วครับผมโอ้โหนั่นนั่นเนาะเฮ้ย เป็นเหยื่อปลาครับผม โอ้ ปลาคอครับผม พี่น้อง เป็นปลาคอครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพอแล้วพอแล้วปลาคอครับผมโอ้ใส่งามเลยครับผม ใส่งามเลยพี่น้อง ปลาคอครับผม อยากเก็บแต้มแรกเข้ามาครับผมยามเช้าครับผมอันหลังนี่เป็นเหยื่อปลาครับผม นี่ครับเป็นเหยื่อปลา หลังนี้ครับขออนุญาตเก็บครับ ดูนำกันนี่ครับ ต่อไปครับผม มาแล้วครับเช้านี้ครับ หลังที่สองโดนเลยครับเหยื่อปลา โอ้หลังนั้นก็เหยื่อปลายังดีๆครับพี่น้อง ยังบ่มีหยังกินครับผมปลายังแล่นดุงๆอยู่ เดี๋ยว เขียดบ่ครับพี่น้องพูน เบ็ดห้องที่เทิงพุ่นพี่น้องไปลุ้นนำกันครับ พี่น้องหลังนี้เป็นเหยื่อตับหมูเนาะ ยังบ่มีเหยื่อมากินอยู่ครับผมหลังนี้ ไปลุ้นนำกันครับผม หลังต่อไปครับพี่น้อง ว่าสิมีแต้มเพิ่มบ่ในเช้านี้เนาะ งานปลาคอนะครับเมื่อคืนนี้ได้ปลาดุกใหญ่ครับผม ตัวใหญ่เลยครับปลาดุกได้อยู่ประมาณเป็นโลนะครับดุก ทางนี้ก็เป็น เหยื่อตับหมูครับ นั่นครับเหยื่อยังอยู่พี่น้องยังลอยอยู่ เหยื่อตับหมู บ่เข้าครับผม แต่ว่าก็มี กินเนาะครับเนาะผมมาใส่ ช่วงนั้นเหยื่อตับหมูเป็น ปลาซ่อนเนาะถือเนาะ ต้นนำกันครับผม นี่ครับหลังนี้แหละที่ถือไอ้ปลาดุกใหญ่เมื่อคืนนี้เนาะพี่น้อง หลังนี้แหละผมเปลี่ยนเป็นเหยื่อตับหมูไว้เนาะ ผมมีปลาหน่อยมาใส่ครับผม หลังนี้ครับ พี่น้อง ลุ้นนำกันครับ หลังนี้ เหยื่อหายครับผม สภาพเบ็ดเฮายังคือเก่าครับผม ยังตรวจสอบสภาพเบ็ดพร้อมครับผมแต่ว่าเหยื่อหายพี่น้องหลัง เทื่อติดตัวใหญ่ครับผมกิน บ่เคยเห็น ตัวครับผม มีปลาใหญ่ครับอยู่ในคลอง กินเบ็ดล่าเบ็ดหักเนาะ สายขาดก็มีครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ หลังนึง ครับ เป็นนำกันครับ โอ้ หลังนี้พุ้น ดึงเข้าในป่าพุ้นครับพี่น้อง มีตัวบ่เนาะบัดนี้ เข้าในป่าเลยครับ ดึงเข้าในป่าพุ้นพี่น้อง โอ้ โอ้ ย่านบ่มีตัวอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้น พันอยู่ในพุ้นครับ เดี๋ยวผมขอลงไปดึงก่อนครับ บ่มีตัวเนาะพี่น้อง มันเข้าในป่าพุ้นครับผม ดึงขึ้นมา น้ำมันเลิกเติบอยู่พี่น้อง ผมเลยบ่ลงไปปลดเอาเนาะ ดึงขึ้นมาเบ็ดล่าเลยครับ <laughs> ไปลุ้นนำกันครับผม ต่อไปบ่มีตัวครับผม นั่งลุ้นนำกันครับ เหลืออีกสองหลังครับผม ใส่เบ็ดบ่หลายเด้พี่น้อง เบ็ดบ่ฮอด 10 ครับ นี่หลังหนึ่ง เหยื่อไอ้นั่นเนาะที่ผมใส่เมื่อคืนเห็นบ่ โอ้ มีฮอยปลากินอยู่ครับผม เหยื่อ มีฮอยปลากินอยู่ แล้วก็บ่ถืกครับผม ลุ้นหลังสุดท้ายครับผม เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่ง เช้าได้ตัวหนึ่ง ถือว่าคุ้มแล้วครับผม ตัวใหญ่ครับผม ถือว่าคุ้มอยู่ครับ เมื่อคืนนี่ ได้ตัวใหญ่คุ้มเลยครับ สอบเบ็ดเขาก่อนพี่น้อง ครับ เป็นหลังสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังกินครับผม เพราะว่าปลาตายเนาะครับเนาะ ตายจั่งซี้สิบ่มี มันสิบ่กินครับผม ต้องให้ปลามันยังเป็นอยู่เนาะพี่น้อง เช้านี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ได้แต้มหนึ่งแล้วครับผม คืนได้แต้มหนึ่งถือว่าคุ้มครับผม เบ็ดบ่ฮอด 10 เนาะพี่น้องเนาะ คลองในป่าแบบนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม พาไปใส่ทางไหนเนาะพี่น้อง หรือว่าสิพาลงทะเล ก็คอยติดตามรับชมผลงาน แล้วก็ฝากติดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำครับผม ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม